อัปเดตรายการเงินเข้าวันนี้นะคะ เก้า ธันวาคมรับเงินกันแล้วนะคะ เด็กผู้สูงอายุผู้พิการ เงินอัตราใหม่ได้รับวันนี้เลยไหม ถ้าไม่ได้รับวันนี้จะได้รับเมื่อไหร่ดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ ก็มีเงินเข้าแล้วรับเงินกันแล้วสำหรับกลุ่มเด็กผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะคะ ซึ่งในวันนี้ต้องบอกทุกคนเลยว่ารับกันในเรทเดิมนะคะ อัตราเดิมเลยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท ผู้สูงอายุรับตามขั้นบันได หกร้อย ถึง หนึ่งพัน ผู้พิการรับ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทแบบนี้นะคะ การที่ทุกคนได้รับข่าวสารมานะคะ ว่าครม.นะคะ เห็นชอบในหลักการของพม.ที่จะมีการปรับเงินให้กับ สาม กลุ่มนี้นะคะก็เป็นเพียงการเห็นชอบนะทุกคนจะต้องอยู่ระหว่างการดำเนินการอีกหลายอย่างค่ะ ล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.หรือว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เขาได้บอกไว้นะคะ ผ่านเว็บไซต์ของรัฐบาลไทยด้วยนะคะ แล้วก็สำนักงานข่าวต่างๆนะได้บอกกันไว้ตรงกันนะคะสำหรับกำหนดวันที่จะได้รับการปรับเงินช่วยเหลือสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าการดำเนินการนะคะ ไม่ติดขัดปัญหาใดๆนะคะ ก็คาดว่าจะเริ่มต้นได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ซึ่งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นนะคะ ก็จะเริ่มในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้ สาม กลุ่มนะคะ เด็กผู้สูงอายุและผู้พิการยังรับเงินกันในแบบเดิมนะคะ อัตราเดิมกันอยู่ จะยังไม่ได้มีการปรับใหม่ทันทีตอนนี้นะคะ ก็รอกันไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรตามที่บอกไว้เลยนะคะ คาดว่าต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ หรือว่า หนึ่ง ตุลาคมปี หกแปด นะคะ ก็จะมีการเริ่มนะคะ ที่จะโอนเงินในอัตราใหม่กันนะคะ หลายๆท่านนะคะ จะยังไม่ทราบว่ามีการปรับอัตราใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับกลุ่มเด็กค่ะ ไม่ได้ปรับเงินเพิ่มนะคะ แต่จะมีการขยายจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นนะคะ โดย หกร้อย บาทนี้จะให้แบบทั่วหน้าทุกคนนะคะ ไม่คัดกรองรายได้ แล้วก็เริ่มตั้งแต่อายุครรภ์ สี่ เดือนไปจนถึงเด็กอายุ หก ปีนะคะ รับ หกร้อย บาทเหมือนกันทุกคนทั่วหน้านะคะ และในส่วนของผู้พิการค่ะ ก็รับ หนึ่งพัน บาททั่วหน้าเช่นกัน จะไม่แยกเป็น แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทอีกต่อไป และใครที่ถามว่าเงิน สองร้อย บาทจากบัตรคนจนเนี่ย ผู้พิการยังได้อยู่ไหมนะคะ ก็ต้องรอในส่วนของบัตรคนจนนะคะ เงื่อนไขใหม่ๆนะคะ ในปีหน้าว่าเขาจะยังให้อยู่หรือไม่ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ได้รับการปรับตามขั้นบันไดนะคะ ไม่ได้รับเป็นแบบทั่วหน้านะคะ จาก หกร้อย เป็น เจ็ดร้อย จาก เจ็ดร้อย เป็น แปดร้อยห้าสิบ จาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน และจาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็นับได้ว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ ที่ทางภาครัฐก็มาช่วยเหลือประชาชนถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ตรงใจนะคะ ในปีหน้านะคะ ใครอยากให้ปรับอะไรเพิ่มหรืออยากให้มีการช่วยเหลืออะไรก็ร่วมกันแชร์แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ ข้อมูลในคลิปนี้อัปเดตให้แล้วนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ